ครับสวัสดีครับ
วันนี้มีผู้บ่าวมาเยี่ยมบ้านอุ้ยดีใจ
นี่ผู้บ่าวครับผู้บ่าว
เดี๋ยวเรามีไก่ย่าง ผู้บ่าวมาฝากนะคะรู้ไหมว่าใครเอ่ย เขาจะมาอยากจะรู้วันนี้หลั่นล้าหลั่นล้าหมาข้างบ้านเห่าเลยอ่ะ
นี่
ได้อีก โอ้ my god
นี่ครับ เอามาฝากถึงบ้านเลยครับบ่าวมิตรเป็นตัวแทน
ตัวแทนนะคะหนุ่มมาเลยค่ะบอกนี้จะบ่าวแทนค่ะมาฝากแล้วก็จะมาแลกทุเรียนกับป้า
บ่าวมิตรครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่ติดตามชมช่อง Mama Style by พจมานสว่างในลมนะคะ วันนี้นะคะพจมานเป็นปลื้มมากเลยค่ะ เป็นปลื้มที่หนุ่มๆมาเยี่ยมนะคะ หนุ่มนั้นก็คือหนุ่มน้อยสองหนุ่มบ่าวเทนบ่าวมิตรนะคะ ช่องบ่าวเทนบ่าวมิตรนะคะ ใน YouTube นะคะ น้องเขามาเยี่ยมนะคะ พอดีอยู่จังหวัดเดียวกันเนาะ แต่ว่าป้าก็ไม่เคยได้ไปเยี่ยมนะ ป้าพจมานไม่เคยไปเยี่ยมเขาเลยค่ะ ว่าจะไปก็ไม่ได้ไปสักที น้องเขาก็เลยมาเยี่ยมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ไก่นะคะ ไก่ย่าง โอ๊ยเสียดายจังไม่มีส้มตำข้าวเหนียวเนาะ <chuckles> ไก่ทั้ง4ไม้เลยค่ะโอ๊ยเสียดพจมานเลยพจมานจะต้องกินให้ดูนะคะว่า มันแซ่บอีหลีค่ะแซ่บรสชาติโอเคเลยนะคะก็พจมานก็กินรสนี้อะเนาะเนี่ยดูสิคะเนี่ย อืม อร่อย อืม แซ่บอีหลี เสียดายไม่มีข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวส้มตำ อืม อืม อืมๆๆๆๆอันนี้ก็จะให้คุณลูก อืม อร่อย อืม เสียดายจัง ไม่มีข้าวเหนียวส้มตำเนาะเมื่อวานตำรอแล้วไงไม่มาก็เลยป้ากินหมดแล้ว <chuckles> อืมอร่อยค่ะอืม ป้าชอบกินกระดูก อืมอืม อร่อยค่ะ บังเอิญป้าก็ดันไม่กินตูดเนาะ <chuckles> อร่อยเข้าท่านะแหมหนุ่มนี่เขาทำกับข้าวเก่งกันเนาะอร่อยค่ะอร่อย อืม อือฮึ อืม อร่อย
Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then We can live a better day.
อร่อยเนาะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
มานะคะ ไก่ย่างไก่ย่าง
Let's come together, lift your spirit for the cause.
วันนี้ลาภปากพจมานเลยนะเนี่ย
We should be equal, should be living free.
อุ๊ย
All together, one and all.
อีแม่ เฮียก็กินเสียดาย
All together, one and all.
อื
All together, one and all.
มอืม
Let's live
อืม เบิดเบิดเบิด
a better day.
อืม อืมเสียดาย อืมอืม
Deep in the shadows,
อืม
I know it's hard to put one foot in front of the other.
เป็นไงคะ เพื่อนฝูงเนาะเป็น
Far is the echo,
ในวงการยูทูบนะคะทำยู ทูบเราได้รู้จักกันเนาะเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องกันเนาะ
where do we start? You can learn to discover a million stars.
มีน้ำใจให้กัน วันนี้พจมานเป็นปลื้มมากเลยนะคะ ก็เมื่อ ก่อนนั้นก็เป็น
Here in the shadows,
มาดามกบเนาะมาเยี่ยมเนาะ
I know you're scared.
มาดามกบมาเยี่ยมแล้วก็ซื้อหมวกมาให้ทั้ง3 ใบเลยนะคะ
Take my hand together, we'll make a stand.
มาเยี่ยมมาเที่ยวหา วันนี้บ่าวเทน มา ก็
We've got to fight to find a way.
ไก่ย่างค่ะไก่ย่างพร้อมกับนี่ค่ะ มะยงชิดค่ะถุงเบ้อเร่อเลย
Dare to fall to find out what to say.
ค่ะลูกใหญ่ พอดีน้องเขา ทำธุรกิจนี้ด้วยเนาะรับมะยงชิดจากสวนไปส่งลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
No more hate. Just admit that you're just afraid.
เป็น ธุรกิจที่ดีนะคะน่ารักทั้งสองคนเลยนะคะทำมาหากินเก่งมากเลยเนาะ
Time to let go of all your
เป็นปลื้ม มากวันนี้ป้าก็ได้ กินไก่ย่างหมดไปไม้นึงนะคะไม้ที่สอง
fears and pride.
ว่าสิบ่กินดอกอดบ่
Stand up beside me,
ได้อื้อฮือ
don't you hide.
บัดที่นี้ก็
We can build a better place if we can just find a way.
เหมือนแบบว่าอะไรคะ อืม แซ่บ แบบว่า บอกว่าเอามาให้น้องหมาด้วยโอ๊ยไม่รู้จะเหลือไหมอืม
Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war.
อืม มันแซ่บเนาะ อืม
Let's come together, lift your spirit for the cause.
ก็ ป้าก็แค่กระดูกเนาะเหลือ กระดูกให้เขากิน
We should be equal, should be living free.
<chuckles> อืม
All together, one and all, let's build a dream.
คนเรานะคะรักกันไว้ไม่เสียหลายเนาะไม่ว่าจะอยู่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนประเทศไหนเนาะก็มีน้ำใจให้กันเนาะ มีน้ำใจเผื่อแผ่ให้กันมันก็เป็นความสุขแล้วนะคะอืม อืม เสียดายส้มตำข้าวเหนียวมีโอ๊ยหืดเด้ อืม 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 ป้าไม่ได้ต้อนรับอะไรเลย <giggles> วันนี้อยู่คนเดียวไม่ได้ออกไปไหน
No more hate.
ไม่ได้ต้อนรับแขกเลย กินแต่ของแขก
That you're just afraid.
อร่อย อร่อยจริงๆ
Let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide. We can build a better place if we can just find a way.
แซ่บ
Then we can live a better day.
อยากจะเลียมือเลียปาก
Then we can live a better day.
เจ้าของไปแล้วก็มานั่งกิน
Then we can live a better day.
อ่ะ <laughs>
Then we can live a better day.
โอ้แซ่บ เป็นไงคะ เป็นปลื้มอ๋อนี่ติ๊กออกบนปาก
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
แล้ว เพราะว่าอะไรคะแซ่บไหม แซ่บ
Let's come together, lift your spirit for the cause.
เสียดายป้าอยู่ไกลเนาะ คือป้าเขาไม่ได้ค่อยออกไปไหน หรอกมาอยู่
We should be equal, should be living free.
ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะ คะจะไม่ค่อยออกไปไหนเนาะ แต่ว่าอย่างอื่นก่อนอื่นก็
All together, one and all.
ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆทั้งสองเนาะ
All together, one and all.
ที่เอาไก่มาให้ป้ากินวันนี้
All together, one and all.
วันนี้ป้าไม่ยอมกินอะไรเลยเพราะว่ารอไก่นี่แหละ
Let's
<laughs> เหงือดไหล เอาไว้นะคะ ใครสนใจเนาะก็อย่าลืมนะคะ ช่องบ่าวมิตรบ่าวเทนเนาะ เป็นหนุ่มน้อยที่น่ารักทั้งสองคนนะคะ เป็นหนุ่มที่มีน้ำใจน่ารักทั้งสองคนเลยเนาะ ก็ติดตามกันนะคะบ่าวเทนบ่าวมิตรนะคะ Mama Style นะคะ ทุกคนนะ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสวาสนาจะไปเยี่ยมกันแทบทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเมืองนอกก็ต้องรอเก็บเงินก่อนนะ ค่าเครื่องมันแพง <laughs> คิดถึงทุกคนอยู่นะคะ คิดถึงเนาะเนี่ย เดี๋ยวป้ากินให้หมดก่อนนะ กินเสร็จแล้วก็จะไปนอนนะคะ ภูมิใจ ภูมิใจ ปลื้มด้วย ปลื้มใจด้วยนะคะ ที่ได้น้องเขามาเจอมาเยี่ยมเนาะ วันนี้ก็ตุ้มหูก็สปอนเซอร์ของน้องเขานะคะ จากบ่าวเทนบ่าวมิตรนะคะ เป็นตุ้มหูสปอนเซอร์จากมะยงชิดนะคะ สวยงามอร่ามค่ะวันนี้เนาะ วันนี้พจมานก็จะขอลาขารอนะคะ นี่แหละค่ะคือการมีน้ำใจให้กันเนาะ ได้บ่งบอกถึงกันว่าไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ ต่างคนต่างที่มาที่ไปเนาะ มารู้จักกันใน YouTube นี่แหละค่ะ รู้จักกันชอบช่วยเหลือกัน มีน้ำใจให้กันนะคะ มันก็เป็นสุขใช่ไหมคะ ถ้าใครอยากมาบ้านพจมานก็มาได้ค่ะ มาเยี่ยมมาหาได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าพจมานยินดีต้อนรับอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพจมานก็จะไม่อยู่อีก 3-4 วันพจมานออกเดินทางแล้วนะคะ ต้องไปหาทำงานทำการนะ อยู่เฉยๆก็เบื่อแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เจอกันเมื่อไหร่ทักทายได้นะคะ เพราะพจมานเป็นคนที่ไม่เลิศเชิดหยิ่งนะคะ ยังเป็นคนที่สวยอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> รวยอะไรประมาณนั้นนะคะ <chuckles> รวยเลยคะ รวยน้ำใจค่ะ รวยน้ำใจไม่ใช่รวยอย่างอื่นนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเนาะ วันนี้ป้าก็จะขอลาก่อนนะคะ นั่งกินนั่งแทะให้เต็มที่ก่อน เพราะว่าแทะมากๆก็จะมีคนแบบว่าป้าแทะอยู่คนเดียวไม่สงสารกันบ้างเลยไม่ให้กินด้วยเลยอะไรประมาณนั้น <chuckles> โอเคนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ บ่าวเทนบ่าวมิตรนะ รักๆนะคะ จุ๊บๆ จุ๊บๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย